นั้นกระแสข่าว
วาเลนไทน์มานิดหน่อยกับเนยโชติกา
ตกลงยังไงคะ
ตกลงอะไรยังไงเกรทเดินหน้านิดหนึ่งลูก
เป็นยังไงครับพี่เกศ
ไปลากมาเลยแล้วกัน <laughs> ก็กับเนยเหรอจริงๆก็เป็นเพื่อนกันแต่ว่า
เออ
เป็น คำพูดที่แซวๆกันในกองอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มีคน
ไม่มี
แค่นั้น
confirm ว่าเราจีบ
มูลมัน ไม่มีมูลคนก็ไม่แซวนะ
เออ
เออก็ใช่ไงแต่ว่า
ถ้าใช่นี่แสดงว่าจีบใช่ไหมคะพี่
ไม่ใช่ ไม่ใช่ก็คือว่าอยู่ในกองแล้วก็แซวกันแล้วโดยส่วนตัวผมก็แบบ
อืม
ชอบคุยอะไรอย่างนี้อยู่แล้วแบบว่าแซวๆเขา
อืม
เรียกได้ว่าจีบได้ไหม
จริงๆก็ มีตัวการหลายคนนะฮะที่เป็นคนเริ่มแซวไม่ได้จีบครับเป็นเพื่อนกันจริงๆเดี๋ยวถามเนยได้เลยครับ
อืม
ไม่เพราะเขารู้หรือเปล่าว่าเราแอบชอบอยู่แล้วก็เลยไปแซวอะไร
<laughs> เขาก็สวยนะ
สเปคไหมคะถือว่าสเปคไหม
สวยเฮ้ยพี่
เออ
คือเนยเนี่ยเคยร่วมงานกันมาตั้งแต่แรกๆแล้ว
อืม
ก็จริงๆแล้วเป็นเพื่อนกันมานานแล้วครับแล้วก็เจอกันตามงานก็ทักทายคุยน่ารักเหมือนเดิมตั้งแต่ตอนที่เจอกันแรกๆเรื่องจีบเนี่ยผมไม่ได้จีบแค่แบบว่าแซวๆกันเฉย
ครับ อืม
พอจะมีโอกาสได้ลุ้นไหมหยอดไปอย่างนี้
พอจะเป็น
ๆไม่มี
อืม
เออ
ไม่เต็มปากไม่เต็มคำนะเก
ไม่มีไม่มี
แต่ด้วยความที่เราแซวกันอย่างเงี้ยคนในกองคิดว่าเราจีบ
จีบจริงเออ
คนในกองนั่นแหละเป็นคนเริ่ม <laughs> คนในกองก็เป็นคนเริ่ม
มีชงให้เราหรือเปล่า
ชงเข้มมากเลยครับ ก็ ถามเนยนะก็ตอนนี้ก็
เออ
สนิทกันแล้วก็ตอนมีข่าวใหม่ๆผมก็ตกใจเฮ้ย
เออ
เอาจนได้ก็เป็นข่าวจนได้
มีได้คุยกับเนยมั้งหรือยังครับมีข่าวออกมา
คุยคุยคุยตั้งแต่ช่วงแรกๆแล้วครับที่เป็นข่าวบอกว่าก็ตลกดีอะไรอย่างเงี้ย
เออเจ้าตัวว่าเขาว่าไงมั่ง อืม
มีโอกาสได้ไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยไหม
<laughs> ไม่มี
นอกรอบ
เจอแต่ในกอง
มันเป็นไปได้ไหมอะเพราะว่าคนโสดสองคนมันก็น่าจะเป็นไปได้
ไม่มีเลยไม่ได้เจอ เออใช่ผมโสดใช่ตอนนี้ผมโสด
อ่า
ไม่มีไม่มี
ไหนก็โสดพอ
เหรอเหรอเหรอ ไม่มีไม่มีเป็นเพื่อนกันครับ
มีคุยไลน์หรือว่าอะไรกันนอกรอบมั้งไหมคะ
มีคุยกันตอนที่เป็นข่าวใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็คุยกันว่าเออเป็นยังไงเป็นข่าวจนได้เพราะก่อนหน้านี้ก็เคยคุยกันไปแล้วว่าเออแซวกันมากก็ระวังแล้วกัน
เออ
น้องเขาสวยไหมเอาอย่างนี้ค่ะสำหรับสายตาเราน้องเขาสวยไหม
เออ น้องอะไรรุ่นเดียวกัน
เออรุ่นเดียวกันอ่ะสวยไหม
เออเออเนยสวยไหมครับ
สวยสวยมากเซ็กซี่ด้วย
สเปคไหม
สเปคมาก
สเปคไหม
ถือว่าเป็นสเปค
สเปคผมก็มีหลายแบบอะไรอย่างงี้
เอา
นี่คือหนึ่งในสเปคใช่ไหม
ก็อาจจะใช่อะไรอย่างงี้
เหมือนทาง
โอกาสพัฒนาแสดงว่าก็
นี่ไงหยอดตลอดเลยนะเรานั่นน่ะ
โอกาสพัฒนาแสดงว่าก็มีใช่ไหมคะ
ไม่มีครับไม่มีครับเป็นเพื่อนกัน อือฮึ
โอเคนะ
จริงๆ
หมด